สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พาทุกคนมารู้จักกับผักกูดนะคะ ผักกูดซึ่งมีเยอะในทางภาคใต้นะคะ จะขึ้นอยู่ในเขตอากาศร้อนชื้นนะคะ ส่วนใหญ่จะขึ้นตามภูเขาหรือริมป่าสวนยางนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ทางภาคอีสานก็จะมีสวนยาง ก็อาจจะมีผักกูดไปขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะมีพันธุ์ไปหรือเปล่านะคะ ผักกูดนี้เป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ ขึ้นไม่ยากเลย อันนี้ให้เครดิตทางภาคใต้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะคุยกันภาษาใต้ซะหน่อยนะคะ ผักกูด มี สรรพคุณเยอะแยะมากมายค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วย ในการมองเห็นมีเบตาแคโรทีน แล้วก็มีธาตุเหล็กสูงมากนะคะ ใครไม่กินก็คือพลาด อันนี้เดี๋ยว วันนี้จะนำมาผัดกับน้ำมันหอยนะคะ ก็คือในลักษณะของยอดแบบนี้ค่ะ ยอดอันนี้สำหรับคนภาคอื่นนะคะ ที่ว่ายังไม่เคยทานหรือว่ายังไม่เคยเห็นนะคะ ก็คือยอดจะเป็นต้นลักษณะคล้ายๆต้นเฟิร์นนะคะ ต้นเฟิร์นใบเฟิร์นนั่นเองค่ะ จะเป็นขึ้นเป็นกอพุ่มๆใบก็จะแตกเหมือนใบเฟิร์นทุกอย่างเลย แต่ว่าใบผักกูดนี้จะมีต้นอวบๆนะคะ จะมีพันธุ์ต้นใหญ่หรือพันธุ์ต้นเล็ก แล้วถ้าจะอยู่ในที่ที่มีอากาศชุ่มชื้นใต้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ยอดก็จะแตกออกใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าจะอ่อนมากเราไม่ต้องใช้มีดตัดเลยนะคะ ไปหักเอาจะดังป๊อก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 นะคะ อันนี้แล้วเราจะมา เวลาเรามาปรุงอาหารนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะมาผัดหรือจะมาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ เราก็จะหักยาวประมาณ2นิ้วนะคะ ประมาณนั้น2นิ้วเพื่อที่จะนำไปลวกก่อนนะคะ ส่วนถ้าบางคนเนี้ยจะนำไปยำก็ได้นะคะ ยำใส่กุ้งแห้ง ใส่ปลาสด หรือใส่กุ้งสดนะคะ ใส่มะพร้าวนี่ก็ได้เหมือนกัน แต่อันนั้นก็จะหั่น เป็นเล็กๆหน่อยนะคะ หั่นสั้นๆหน่อยเป็นฝอยเหมือนเราหั่นถั่วฝักยาวทานกับ ยำขนมจีนอะไรอย่างนั้นนะคะ คลุกกับมะพร้าว ใส่หัวหอมลงไป ใส่เกลือป่นลงไป แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย ใส่ปลา นึ่งหรือว่าปลาย่างนี่อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้เราจะมาหักไว้ก่อนนะคะ ก็คือไปเด็ดมาจากต้นนะคะ แล้วก็นำมา ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาหัก หรือว่าจะหักก่อนล้างแล้วแต่ใครสะดวกนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนะคะ วางให้สะเด็ดน้ำก่อน ได้ยินเสียงไหมคะ ใบ ก้านนี้จะสดมากเลย จะเขียวเป็นลักษณะสีเขียวอ่อน ถ้าเพื่อนๆไปเจอในตลาดนะคะ รีบซื้อมาทานเลยนะคะ เป็นผักที่ให้คุณประโยชน์มากมาย มีสารเบต้าแคโรทีนช่วยในการมองเห็น แล้วก็ แก้อาการลดไข้ด้วยนะคะ เพราะว่าผักกูดนี้จะเป็นผักที่เย็นนะคะ สามารถลดพิษไข้ได้นะคะ มีธาตุเหล็กสูงมาก แล้วก็จะหาซื้อก็บางทีก็ยากเหมือนกัน มันจะขึ้นเวลาหน้าฝนเนี้ยจะแตกเยอะมากเลย จะได้กินเว้น 2-3 วันขึ้นมาอีก เว้น 2-3 วันขึ้นมาอีกเนี่ย เรามาหักเป็นข้อๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ โรยน้ำมันลงไปหน่อยนึง น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชหรือใครจะใช้น้ำมันรำข้าวน้ำมันอะไรก็ได้ คือแล้วแต่สะดวกนะคะ เรา อาจจะมาล้างน้ำเกลือก่อนก็ได้ แล้วก็โรยน้ำมันลงไปคลุกๆคลุกๆก่อนนิดหน่อยนะคะ เพื่อว่าให้น้ำมันมันไปเคลือบอยู่ตรง ผักกูดนะคะ เวลาเราผัดนะ เราเอาไว้กิน ตอนเย็นอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่เหี่ยวดำนะคะ ผักจะมีสีสดใสน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของ เครื่องส่วนผสมนะคะ เราจะใช้ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลา 1 ช้อนชาพอ ถ้าไม่เค็มเราก็ ค่อยนำมา ปรุงอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ในส่วนของน้ำปลา ทานเค็มมากก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็รสดีก็ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ รสดีประมาณ1ช้อนชาแล้วก็จะมีในส่วนของ น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง ใส่น้ำลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ อาจจะใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึง เพื่อตัดรสเค็มนิดนึงนะคะ ประมาณปลายช้อนชาก็พอค่ะ จากนั้นก็ติดเตาเลยค่ะทุกคน ผักกูดเนี้ยทางภาคใต้เยอะมากเลย ส่วนใหญ่ทาง แถบมีภูเขามีสวนยางอาจจะเยอะ แต่ว่าถ้าในเมืองเนี้ยถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สอนให้ทานนี้ก็คือว่า เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยรู้จักนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นิดหน่อยพอนะคะ สัก1ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็มาเตรียม ในส่วนของ พริกชี้ฟ้าแดงเขียวนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงเขียวแล้วก็กระเทียม แล้วก็จะมีพริกจินดาแห้งสัก 3-4 เม็ดนะคะ เอามาตำให้พอแตกนะคะ มาตำหรือมาทุบก็ได้ให้พอแตกๆนะคะ ให้มีพริกชี้ฟ้าแห้งนี้ก็คือว่าจะช่วยของความหอมนะคะ จะทำให้ผัดของเรามีรสชาติยิ่งขึ้นค่ะ ตำให้แค่หยาบๆแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ย ตำให้พอหยาบพอแตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัก ใส่ลงในกระทะเลย เพราะว่าผักกูดเราจะผัดแป๊บเดียวนะคะ ผักมีความกรอบนุ่มอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราผัดเยอะเนี่ยมันจะดำ ผัดให้พริกหอมนะคะ เมื่อพริกหอมดีแล้วก็ใส่ ผักกูดลงไปเลยค่ะ ทานกับไข่ดาว กรอบๆนะคะ หรือว่า ทานกับแกงส้มก็อร่อยนะคะ เป็นผักเครื่องเคียงจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมากเลย ผักกูดนี้เรามาผัดน้ำมันเฉยๆก็อร่อยนะคะ กลิ่นพริกฉุน เข้าจมูกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาผัดก็ยีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่า ผักนี้จะสุกง่ายมากเลย จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยที่เราเตรียมน้ำปรุงรสเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ คนใต้ก็จะเรียกว่าหรอยอย่างแรงนะคะ ทุกคน ตั้งกล้องไม่ค่อยดี เนี่ยค่ะ เวลาผัดเราก็ยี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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็เอาขึ้นแค่นี้ก็ได้รสชาติของความอร่อยแล้วค่ะ รับรองผักกูดเนี้ยจะอร่อยที่ ใครทานแล้วก็ต้องอยากทานอีกนะคะ มันจะมีความมัน ความกรอบนะคะ จะไม่มีกลิ่นหืนอะไรเลย โอเค เอาแค่นี้พอนะคะ เขียวขจีแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟ พอน้ำซุปที่เราใส่ไปเดือดแล้วก็ปิดไฟเลย เราก็ตักใส่ภาชนะ อันเดิมก็ได้ค่ะ นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ไข่ดาววางข้างบนนิดนึง สักฟองสองฟองนี้ รับรองอาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่อร่อย จะต้องขอทานอีกแน่ๆ มาค่ะทุกคน หรอยอย่างแรงเลยค่ะ อาหารเช้าค่ะ วันนี้เราจะทานกับผักกูด ได้แล้วค่ะทุกคน ผักกูดผัดน้ำมันหอยนะคะ อาหารของหายากของทางปักษ์ใต้นะคะ ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็มีไข่ดาวสักสองฟอง ประทับใจไม่รู้ลืมเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เดี๋ยวมาทอดไข่ดาวแล้วก็ไปทานผัดผักกูดน้ำมันหอยด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ